อ๋อยสินาภรณ์หลังลาวงการอยู่กับต๋อยกว่า 10 ปี อีกหนึ่งดวงดาวที่ใครหลายคนยังคิดถึงเธอเสมอนั่นคืออ๋อยสินาภรณ์ พิไลลักษณ์สุดยอดตัวแม่ของความหุ่นดีในนาม3 บอมโดยหลังจากที่เธอลาวงการไปนั้นในวันนี้หลายคนคงอยากเห็นภาพปัจจุบันของเธอที่ต้องบอกเลยว่าสวยงามไม่ต่างจากตอนสาวๆเลยทั้งนี้เธอมีโอกาสออกมาให้สัมภาษณ์ว่าปัจจุบันเป็นลูกน้องพี่ต๋อยไตรภพลิมปพัทธ์เป็น PR ค่ะทำมา10 กว่าปีแล้วที่บริษัทบอนแอนด์แอสโซซิเอทจำกัดมีรายการ Today Show และครัวคุณต๋อยที่ได้มาทำงานกับพี่ต๋อยก็ด้วยความที่เราสนิทกับแหม่มเทพยุดาศรียาภัยพี่ต๋อยอยากจะได้ PR ซึ่งตรงนี้มันเกี่ยวกับสายสัมพันธ์มากกว่าโชคดีที่เราสนิทกับพี่แหม่มเขาไว้ใจเราก็เลยดึงมาตอนนั้นอ๋อยก็ผันตัวเองมาทำงานเบื้องหลังไม่ค่อยออกตัวมาอยู่กับพี่ต๋อยก็ไม่ค่อยออกสื่อคนก็ไม่ค่อยรู้จะรู้ก็แค่ว่าอ๋อยยังอยู่นะแต่เขาก็จะไม่ตามไม่อะไรเพราะเราบอกสต็อปห้ามบอกเลยนะว่าเราอยู่ไหนเพื่อนฝูงชวนให้ไปเล่นละครเราก็ไม่เอาแก่แล้วไม่อยากจะท่องบทเบื่อที่จะมาแสดงอาจจะด้วยอายุคนอื่นเขาแฮปปี้กันอยู่กับพี่ต๋อยมา10 กว่าปีได้อะไรเยอะมากเลยค่ะได้ความรักความอบอุ่นของคนที่บอนพี่ต๋อยไม่เคยมาจู้จี้เลยสมัยที่อยู่ไอทีวีแล้วเกิดจอดำ6 เดือนพี่ต๋อยเลี้ยงดูพนักงานทุกคนโดยที่ไม่เคยบ่นทั้งนี้เธอยังเปิดใจเรื่องความรักว่าก็เคยมีแฟนนะคะเขาเป็นคนนอกวงการเราก็รักกันดีแต่ครอบครัวเขาไม่ได้รักเราพอมองว่าเราเต้นกินรำกินก็เลยจำเป็นที่จะต้องเลิกกันไม่คิดที่จะคบคนในวงการไม่มีคนในวงการมาจีบเลยแต่รุ่นใหม่เขาจับเป็นแฟนกันเองทุกวันนี้ชีวิตก็แฮปปี้ดีนะตอนเป็นสาวเราเลือกเยอะด้วยตอนนี้แก่แล้วก็เลยไม่รู้จะเลือกยังไงไม่มีให้เลือกแล้วค่ะอยู่ก็อยู่คนเดียวดูหลานเลี้ยงหลานทั้งนี้หากใครคิดถึงเธอสาวอ๋อยก็สามารถไปติดตามชีวิตของเธอกันได้ที่ Facebook ส่วนตัวรวมถึง Facebook เพื่อนๆที่มักจะลงภาพเธอเสมอ